สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวแตรไฟฟ้า ที่ประมูลได้นะครับจากเว็บ chilindo นะครับ แต่จริงๆก็คือถ้าเห็นแตรไฟฟ้าลักษณะตัวนี้ครับ ก็ สินค้าก็น่าจะเหมือนกันนะครับ นี่ครับกล่องที่ได้มา อันนี้ผมลองเทสนิดนึงก่อนละ ให้รู้ว่ามันเป็นยังไงอ่ะ หน้าตาที่ได้มาครับ แกะกล่องมาแล้ว ไม่มีอะไรมากครับ ตรงนี้มันจะมีน็อตนะฮะ มันจะหลุดมาเราก็ต้องไขก่อนเพื่อไปล็อกจักรยาน วิธีใช้งานนะครับ ก็ ต้องใส่ฐานก่อนนะครับ ให้มีฐานให้มานะครับ ขั้นตอนการแกะก็ต้อง จะ ใช้เวลานิดหนึ่ง หมอติดข้างหน้าครับ ใกล้ๆแฮนด์ เพราะสายมันสั้นเนี่ยฮะ สั้นมาก นี่ครับ วงจรก็มีไฟ อย่างละ3ดวงข้างละ3ดวงนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ สับขั้วนะฮะ นี่ครับ สมมติว่าใส่เรียบร้อย ตอนนี้ข้างนอกฝนตกพอดีเลย เสียงอาจจะมีเสียงฝนแทรกมานะครับ นี่ฮะก็ใส่เข้าไป ปุ่มก็จะมี4ปุ่มนะครับ ลองเทสปุ่มแรกนะครับ เสียงค่อนข้างดังพอสมควรเลย ปุ่ม2ปุ่ม3นะครับ ปุ่ม4นะครับ ถือว่าเป็น แตรไฟฟ้าที่เสียงดังใช้ได้นะฮะ ค่อนข้างดังเลยดีแหละ เมื่อเทียบกับแตรไฟฟ้าที่เคย ทดลองใช้มา แถมมีเสียงให้เลือก4เสียงด้วยซะ โอเคครับ จบรีวิวการประมูล จบรีวิวการ แตรไฟฟ้าแต่เพียงเท่านี้นะครับ